สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ บริษัทบิวตี้ซาลอนเจนนี่จำกัดนะคะ ได้ขึ้นป้ายอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกท่านค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ ถ้าแวะมาที่พัทยานะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ ให้มาที่บริษัทเราได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ ทุกคนค่ะของเรานะคะให้บริการเสริมสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ของเราก็ผลิตสินค้าเกี่ยวกับเรื่องความงามของผู้หญิงด้วยนะคะ It's welcome ค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะเราให้บริการเสริมสวยนะคะ แล้วก็ผลิตสินค้าอนาคตเราก็จะเป็นบริษัทอ่านะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่บริษัทได้นะคะ ถ้าแวะมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าอนาคตนะคะ บริษัท Beauty Salon ที่นะคะ ทั่วโลกให้การยอมรับนะคะ จะมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงแค่ไหนวันนี้สวัสดีค่ะ